ถึงที่สุดนะครับ
ค่ะ
ผมฟันธงได้แบบล้านเปอร์เซ็นต์แล้วว่า
โอ้โฮแม่นมากเลย <laughs>
<laughs> คนไทยทุกคนจะได้ดูฟุตบอลโลกนะครับ
อา
ได้ดูอย่างแน่นอนแล้วนะครับ เพราะเมื่อวานนี้ทางท่านผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย ดร.
อืม
ก้องศักด ยอดมณีนะครับ เปิดเผยแล้วว่าผลการเจรจาในการซื้อลิขสิทธิ์ฟุตบอลโลกปี
ค่ะ
สองพันยี่สิบสอง
อืม
เจรจาเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านบอกว่าต้องขอบคุณพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นประธานบอร์ดกกท.แล้วก็ประธานบอร์ดกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติที่ช่วยประสานงานในเรื่องของงบประมาณ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยตัวเลขออกมาอย่างเป็นทางการว่ามีเอกชนบริษัทไหน
อืม
กี่บาทบ้างนะครับ
ค่ะ
แล้วอีกหนึ่งท่านที่ต้องขอขอบคุณเลยก็คือคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลนะครับ กรรมการคณะกรรมการโอลิมปิกสากลที่ไปช่วยพูดคุยกับฝั่งของฟีฟ่าให้เนื่องจากว่าในฐานะที่เป็น ไอ โอ ซี Member ด้วยกันเนี่ยนะครับ ตัวเลขสุดท้ายแล้วจบลงที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท